ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ของแท้ราคาถูกจัดส่งทั่วประเทศไทยรวดเร็วทันใจร้านไอเดียดีพรีเซนต์ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Meaw Meaw Channel อีกแล้วนะจ๊ะ ก็เนื่องด้วยจากขับไอเดียดีซีซั่นนี้นะคะ โดยไอเดียดีจิฟฟี่นะคะของคุณจิ๊บติดนะคะเอ่อ ranking สามสิบสามนะคะ ติด top สิบนั่นเองก็จะได้การ์ดตัวนี้มานะคะ ซึ่งบอกว่าเขาก็ต้องมีความพยายามอย่างมากนะคะ ในการที่จะติดให้ได้หนึ่งในสิบนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้การ์ดตัวนี้มานะคะจ้ะก็เนื่องด้วยจากว่ามันเป็นการ์ด World Best นะ เวลาเราแบบ พี่เหมียวอาสาเขามาเปิดแล้วเนี่ย ก็ต้องให้ได้แบบอย่างน้อยๆอ่ะก็ต้องได้ร้อยร้อยร้อยล้านขึ้นไปนะคะ เพื่อแบบว่าให้สมกับที่เขาแบบเพียรพยายามมานะ ก็แบบต้องบอกก่อนว่าจากหลายๆซีซั่นที่เอ้ยจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่เหมียวเนี่ยไม่มีดวงเลยในการแบบว่าตีบวกแบบว่าแหกตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าดูจากหลายๆคลิปอีกเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าพี่เหมียวเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นมือทองเลยนะ <laughs> หมอว่าไม่รู้นะ แต่แบบว่ามันจริงๆอ่ะคือมันได้บ่อยมากตัวดีๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน World Best เนี่ยเราจะได้ตัวดีๆอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ ซึ่งจริงแบบว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าเปิดแต่ละครั้งพี่เหมียวค่อนข้างมีความหนักใจนะ แบบว่า มันเหมือนกับแบบ เราอาสาเขาว่าเปิดแล้วเราถ้าเราได้ไม่ดีอ่ะมันก็เสียความรู้สึกใช่ปะเออเพราะนั้นจริงๆคนเปิดก็อยากจะให้ได้ดีๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้อะไร แม่งคนลุ้นอ่ะ ไปค่ะ ลูเด้ <laughs> เมอร์ลี่ โอ้ยสองร้อยกว่าล้านลูดี้โอ้ยดีใจจังเลย ดีใจแทนคุณจิ๊บด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามเอ่อ channel เหมียวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยๆกันแชร์นะคะ ขอความเมตตานิดนึงเนาะ ช่วยๆกันแชร์นะคะ จะได้ ดูกันได้หลายๆคนรู้จักกันกว้างขวางมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย